สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของใบเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ในที่สุดก็มาถึงวันที่เราเปิดสวนเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังนี้นั่นเองนะคะ ก็คือสวนของใบเฟิร์น Saithong Garden สวนไทรทองนะคะ บอกพิกัดไว้ก่อน พิกัดถนน สามสี่ห้า นนทบุรี ซอยวัดสะพานสูงนะคะ ใครที่แบบผ่านไปผ่านมาแถวนี้ หรือว่าอยู่ใกล้ๆก็แวะมานะคะ ก็มีน้องๆให้เลือกชมเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้เฟิร์นก็จะพาเพื่อนๆไปชมน้องๆนะคะ คือในสวนเนี่ยมันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไม้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ มาแต่ละครั้งก็จะแบบอาจจะมีไม้ใหม่มาเพิ่มเติมไม่ซ้ำเดิมอะไรอย่างนี้นะ ก็ก่อนอื่นนะเฟิร์นว่าเฟิร์นเอาหมวกก่อนออกก่อนดีกว่าเพราะมันแบบว่าบังหน้าบังตาเรามากเลยอะ เออ เดี๋ยวถอดหมวกก่อนนะคะอันดับแรก ส่วนที่เราเปิดให้เข้าชมนะคะเป็นก็จะมีสองโรงเรือนนะคะโรงนี้เป็นโรงยิมโน ส่วนโรงนี้เป็นโรงไม้ตลาดนะคะ อันนี้มันก็ยังแบบไม่เรียบร้อยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าต้องเรียบร้อยภายในเย็นนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเปิดสวนกันแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันก่อนที่จะเปิดสวนนะคะ ก่อนอื่นต้องขอฝอยก่อนนะคะ ว่าเรามีความภาคภูมิใจกับเก้าอี้หวายตัวนี้มากนะคะ เนื่องจากเราแบบอยากได้มานานแล้วอยากได้มาเข้าพร็อพนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่กล้าซื้อเพราะมันแพงนะคะ อันนี้ก็พันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเฟิร์นซื้อจากอีเกียนะคะ ตรงนี้เราก็แบบเออไว้ให้ลูกค้ามาถ่ายรูปมุมสวยๆ คือมุมนี้จะสวยมากช็อตนี้ก็คือสวยมากเป๊ะเวอร์นะคะ เดี๋ยวถ้าไปถ่ายรูปตรงนี้รับรองน่ารักกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งมากๆแน่นอนนะคะเพื่อนๆพลาดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นหูกระต่ายยักษ์ที่เราภาคภูมิใจนะคะ น้องคือลูฟิด้านะคะ เป็นหูกระต่ายยักษ์ คือแฟนบอกว่าทำไมเธอปลูกเป็นกำแพงแบบนี้ มันไม่ใช่กำแพงมันอาจจะมีความแบบศิลปะนิดนึงนะคะ แต่ดูโดยรวมก็ออกมาดูดีนะคะ เห็นไหมยิมโนกำลังดอกบานอยู่ด้วยนะคะ ข้างล่างนี่คือทรายนะคะ แล้วก็เอาหินทับ อันนี้น้องพาชีนะคะ ส่วนอันนี้น้องโรบัสต้าใจแอนนะคะ ลูกรักของเฟิร์นเลยเฟิร์นชอบมากๆต้นนี้นะคะ เป็นหูกระต่ายน่ารักสุดๆ ในส่วนของป้ายสวนนะคะ ก็มีความภาคภูมิใจอีกแล้วนะคะ ป้ายสวยมาก เดี๋ยวเฟิร์นทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ ป้ายนี่คือราคาประมาณหมื่นนิดๆนะคะ เป็นพี่ที่รู้จักกันนั่นเองนะคะ งานดีแบบดีมากงานแบบสวยมากคือเห็นปุ๊บก็ถูกใจมากๆเลยอะเอาขึ้นลำบากมากเพราะมันหนักประมาณเกือบสามสิบโล แบบว่าสี่ห้าคนนะช่วยกันยกอะสุดๆเลยอะเดี๋ยวพาเข้าชมต้นไม้กันนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็มีเป็นนิ้วทองเฟิร์นขายยกตะกร้าเลยนะคะ ราคายังไม่ได้คิด ส่วนอันนี้เป็นมักกะลานีไอนะคะ ก็มีขายเหมือนกัน ตัวนี้ลูฟิด้าต้นเล็กนะคะ ก็มีนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ขายกระถางละห้าสิบนะคะ มีขนนกเหลือง ขนนกขาว ขนแมวนะคะ อันนี้มีเยอะ อันนี้มีเยอะยังไม่หมดตอนนี้นะคะ แต่ก็ไม่แน่ถ้าคนมาเยอะนะ พรุ่งนี้ก็ลุ้นเหมือนกัน เราก็ได้น้องกระถางน่ารักน่ารักมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้ใครอยากได้ก็สามารถยกออกไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นเอาอันใหม่มาใส่ได้ อันนี้เป็นน้องกระดองเต่านะคะ นี่น่ารักมากเลยน้องกระดองเต่า เฟิร์นก็ซื้ออันนี้ที่ครอบมาใส่จากไทยวัสดุนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง วันนี้น้องดอกก็บานสะพรั่งนะคะ คือพรุ่งนี้ขอให้บานอย่างนี้ไม้ก็ซื้อมาใส่เก๋ๆน่ารักนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้องปากแดงน้องคุณนายนะคะ เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะราคาก็สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตกแต่งแล้วสวยมากเลย วายวายเพิ่งเห็นว่าน้องแกะมอนดอกบานวันนี้ ดอกสีชมพูลายน่ารักมากเลยนะคะเฟิร์นก็มีขายด้วยนะ อ๋อ นี่เห็นไหมมีหลายกอนะคะ ขออวดเลยว่าโรงนี้จัดเองทั้งโรงนะคะ เป็นความภาคภูมิใจมากๆนะคะ คือแบบเฮ้ยนี่ฉันทำเหรอ นี่ฝีมือฉันเหรออะไรอย่างนี้นะคะระหว่างถ่ายคลิปพี่สาวก็เอาอะไรวะมาให้ อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นจานนะคะ เป็นของตกแต่งของขวัญวันเปิดสวนว้ายน่ารักจัง อ่า ตรงนี้นะคะก็เป็นโซนไม้ต่างๆนะคะ บางต้นก็จะมีราคาแปะแล้ว อันนี้ก็คือทำราคายังไม่เสร็จนะคะ ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ วันนี้เราอาจจะมาแบบคลิปสั้นๆก็พอเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเรามีไม้อะไรบ้าง ส่วนโต๊ะนี้เป็นไม้ราคาถูกนะคะ ต้นละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองทั้งโต๊ะเลยค่ะ ก็ไปได้ชั้นไม้มานะคะสองร้อยบาทน่ารัก วางแล้วแบบสวยดูแบบมี layer ส่วนนี้เป็นน้องขนแกะฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งนะคะ เพื่อนๆถามหากันมาก เฟิร์นก็มีมาแบ่งหนึ่งตะกร้านะคะ เป็นไฮบริดนะ อันนี้เป็นขนนกค่ะ มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็มีไม้ pot มาด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกห้าสิบบาท สำหรับกระถางตรงนี้ก็คือห้าสิบบาทนะคะ นี่โซนนี้เราก็ภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าเราแบบมีหน้าคนมาตกแต่ง เราอยากได้มานานแล้วนะคะ หน้าคนอะไรแบบนี้มันดูแบบมีความโรมันพาสเทลซึ่งสวยอะ่ะ คือดูโดยรวมแล้วสวยอะ่ะ คือพอมาอยู่แล้วแบบดูแพงอะ่ะ นี่เฟิร์นก็ซื้อมาสามร้อยแปดสิบนะคะ ที่สมบัติบุรี เป็นสวนถาดที่เราปลูกเอง แต่เราปลูกแบบมั่วๆนะคะ คือไม่ได้ตั้งใจไม่เคยปลูก ปลูก ปลูกเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย มีน้องๆน่ารักน่ารักว่าให้เพื่อนๆถ่ายรูปนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกขนนกเหลืองคลื่นสมองโนโตโลโฟอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า อันนี้มีแอคโตด้วย แอตโตก็มีให้เลือกหลายลายนะคะ หลายราคานะคะโซนนี้ก็เป็นอีกโซนที่เราภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะลงรูปครั้งไหนก็คือแบบคนไลค์เยอะมากน่ารักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็รอจะมาสอยตัวนี้กันมากเลยนะ เห็นรูปปั้นโรมันนี้ไหมก็คือมีความตั้งใจซื้อมานะคะ พอมันแบบมาอยู่อย่างนี้แล้วมันน่ารักแล้วไอ้บ้านน้อยอย่างเงี้ยคือแบบลงทุนมาก จริงๆอยากได้บ้านหลังใหญ่แต่แบบมันแบบแปดร้อยเก้าสิบอะก็เลยเอาแค่สองร้อยก็พอแล้วให้พอมันรู้ว่าแบบว่ามีอะไรสักอย่าง นี่นะคะ โดยภาพรวมเนาะมีนกฮูกกอใหญ่ๆด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบสายนกฮูกช่วงนี้นกฮูกราคาแรงมาก แล้วก็ขายดีมากด้วยนะคะอันนี้กอใหญ่เบ้อเริ่มเลย ส่วนนี้เป็นลูกแมวดอกใหญ่นะคะ ไซส์นี้หายากนะ ลูกกอล์ฟก็คือมีให้เลือกเยอะมากนะคะ มีทั้งแบบกอเล็กกอใหญ่ราคาก็เริ่มตั้งแต่หกสิบ ถ้าเป็นกออย่างนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะ แล้วก็มีโอแมน โอแมนที่เฟิร์นเคยอ่าเป็น Best of the Month ไปเนาะ นี่น่ารัก ตัวนี้เป็นบุตรดานะคะ ทุกคนน่ารักมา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 กที่สุด คือเพื่อนๆถามหากันเยอะมากนะคะ แล้วก็อีลูสมูอันนี้สวย ส่วนอันนี้ที่เฟิร์นแบบใส่อันนี้ใส่กระถางดินเผาไว้ เพราะว่ามันฟอร์มขนแบบแปลกๆนะคะ อาจจะเป็นแบบลูกผสมตัวอื่นมานะคะ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักสะสม ตรงนี้เป็นคามิเน่นะคะ นี่ส่วนตรงนี้ถังทอง ถังทองมีหนามสั้นด้วยนะ หนามสั้นก็คือโตมาก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ก็คือสวยมาก คือแต่ละมุมเฟิร์นก็พยายามจัดให้มันมีมุมกุ๊กกิ๊กแบบถ่ายรูปได้น่ารักน่ารักนะคะ อย่างกระถางอันนี้มันก็แบบพอมาอยู่ในตะกร้าอย่างนี้เพื่อนๆก็สามารถจับถ่ายรูปได้นะคะ อนุญาตสามารถจับถ่ายได้เลยนะคะ น่ารักแน่นอน นี่น้องเป็ดน่ารักมากๆ อันนี้เฟิร์นซื้อมาเป็นคู่เป็นเซตนะคะ สี่ตัว สี่ร้อยแปดสิบ ถูกซื้อที่สมบัติบุรี โดยรวมแล้วสวย เป็นเอสโปตัวนะคะ คือเฟิร์นก็มีแบ่งเพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่แบบชอบนะคะ ราคาก็เริ่มตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ มันสวยมาก อันใหญ่มาก ดูดิใหญ่กว่าแขนเฟิร์นอีกนะคะ ตรงนี้เป็นหูกระต่ายยักษ์ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตรงนี้ก็เป็นไม้สะสมที่เราเอามาแบ่งนะคะ คือ เอ่อนี่เป็นยิมคิดปกติจะไม่ขายเลยนะ เพราะมันหายากแล้วช่วงนี้ ช่วงนี้ไม้ก็ราคาแบบอัพสูงขึ้นนะคะ แต่ก็พยายามขายราคาปกติ ส่วนนี้เป็นนกฮูก อันนี้มีคางคกด้วยนะคะ แล้วก็แม่เฒ่ามียิมแบบสีสวยๆอย่างนี้ อ่า อันนี้ซื้อที่ บี พี Pottery เดี๋ยวเฟิร์นทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ น่ารักมากๆอันนี้มีความภาคภูมิใจนะคะ ซื้อมาจาก Garden Center เป็นน้องยีราฟนะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็พอมาใส่อย่างเงี้ยมายืนอยู่อย่างเงี้ยน่ารักมากเลย ตรงนี้ก็เป็นโซนอีกโซนที่เฟิร์นว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ กระถางก็ที่ที่เดิม ส่วนอันนี้ก็เป็นชากาแฟที่เราซื้อมาจากร้านญี่ปุ่นนะคะ นี่ คือโดยภาพรวมมุมนี้ก็สวยมาก สำหรับใครที่แบบชอบฮาวเทียนะคะเฟิร์นก็มีฮาวเทียขายด้วยต้นละห้าสิบ ห้าต้นสองร้อยนะ นี่ อ่า อันนี้ก็สวยมากชอบมาก อันนี้เป็น ตัวนี้เวลาโตแบบใบมันจะแบบยาวลงดินอะ จำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้ให้เพื่อนๆถ่ายรูปกัน อันนี้เป็นโซนมะพร้าวทะเลทรายนะ แล้วก็มีกีบกระทง คือสมองนี่มีเยอะมากนะคะ แม่ก็ขอให้พรุ่งนี้บานรับลูกค้าอย่างนี้นะจ๊ะ บานรับแบบนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เพื่อนๆก็ลองแวะมาเยี่ยมชมกันนะคะ คือไม้ตอนเพื่อนๆมามันอาจจะแบบไม่อย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่เราก็จะพยายามขนไม้เข้าๆมาเติมให้เต็มโรงเรือนเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวมีไม้ใหม่ๆมาให้เลือกแน่นอนนะคะ เพื่อนๆก็ใครที่อยู่ใกล้ๆก็แวะมานะคะ บอกเลยว่าจะไม่ผิดหวัง เพราะว่าเฟิร์นตั้งใจจัดเต็มที่นะคะ นี่อ่าสวนก็ประมาณนี้นะคะ มีต้นนี้มาปล่อยด้วยนะคะ ปกติจะไม่ปล่อยที่ไหนเลยนะเนี่ย มันแบบหายากมากๆ เป็นขนนกเหลืองคริสนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโรงเรือนยิมโนนะคะ อันนี้ก็เพิ่งปลูกแต่ไม่มีที่วางเลยต้องมาวางตรงนี้ก่อนนะคะ แต่เออถ้าเกิดจะซื้อก็ขายได้ <laughs> แอตโตต่างๆก็มีนะคะสำหรับใครที่ชอบสายแอตโตเนาะ ยิมก็ราคาเริ่มต้น สองร้อย บาทนะคะ จะมีทั้งยิมโนแล้วก็ แอล บี Hybrid นะคะ ใครที่แบบชอบนะคะ แอล บี ตัวแท้ก็มีนะคะ ตัวแท้เยอะเหมือนกัน ก็จะมีไม้กราฟด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบชอบไม้กราฟเนาะ ราคาก็เริ่มตั้งแต่พันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะก็มี แอล บี หลายๆภูมาแบ่งด้วยนะคะ มีสูงสุดก็ประมาณ สิบสี่ ภูนะคะ อันนี้ก็เป็นยิม pot เล็กๆนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ หลักร้อยถึงหลักพัน ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่แบบไม่มีงบมากนะคะ ซื้อแบบเป็น pot ไปรอโตก็ได้ ก็คัดยิมสวยๆมาวางไว้ด้วยนะคะ เผื่อมีลูกค้าที่แบบชอบสนใจอยากพาน้องกลับบ้าน อันนี้เป็นยิมคลิสนะคะ ราคาก็ไม่แพง ใครที่แบบอยากได้ก็มาสอยได้นะคะ อันนี้น่าจะไม่หมดง่ายๆนะคะ ยังมีหลายต้นอยู่เหมือนกัน โรงนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสายยิมโนหรือว่าแอตโตสวยๆนะคะ มีแอตโตสวยๆแล้วก็ยิมโนให้เลือกเยอะมากๆนะคะ มีทั้ง แอล บี ตัวแท้ แอล บี Hybrid นะคะ เออ ใครมาก่อนช่วงนี้ก็อาจจะได้แบบของสวยๆไปก่อนนะคะ เออ ของมันอาจจะแบบหมดแล้วอะไรอย่างนี้ เพราะว่าแต่ละแบบเนี่ยมันก็มีแค่หนึ่งต้นใช่ไหมคะ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนกันไปนะคะ เออ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ของจะมีเรื่อยๆ มีมาเติมเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบ ตอนนี้ก็คือแบบยังจัดไม่เสร็จเลย โรงนี้ก็จะเห็นว่ามีที่ว่างอยู่นะคะ แต่พรุ่งนี้จะเปิดสวนแล้วอะ ด้วยความอนุเคราะห์จากพี่แฟนนะคะ เราก็ได้โต๊ะมาข้างๆเก้าอี้หวายก็ดูสวยขึ้นนะ เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาทักทายเฟิร์นนะที่สวนไทรทองนะคะ ถนน สามสี่ห้า จังหวัดนนทบุรีนะคะ เจอกันได้ค่ะทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นหาไม้สวยๆมาลงลงเรือนเรื่อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแคคตัสนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าราคาเริ่มต้นหลักสิบเท่านั้นเองค่ะ มีแบบให้เลือกเยอะเลยนะคะ เหมาะกับมือใหม่แล้วก็นักสะสมทุกท่านเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ